สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal ครับวันนี้เราก็มาที่อู่พี่อ๋ออีกเช่นเคยนะครับ เห็น ว่าช่างโอ่งกลับมาแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจวันนี้ว่าจะเริ่มทำหรือยังแต่น่าจะเตรียมของนะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่เราไม่มาหน่อยก็ได้ทำการใส่ของพวกลิ้นพวกอะไรไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าพอใส่แล้วหน้าตาเป็นไง ตอนนี้ทรงมันเริ่มมาแล้วเริ่มขยับทีละนิดยิ่งถ้าแบบเดี๋ยวเดิน test เสร็จเนี่ยมันจะเร็วแล้วจะเหลืออะไรอีกไม่เยอะมากแล้วนะครับ คนถามว่า ผมจะเปลี่ยนเบรกไหมนะครับ ก็เปลี่ยนแน่นอนครับ เดี๋ยวเราคุยกันไว้แล้วแหละ แต่ว่ากะว่าจะเอารถอ่ะพอเสร็จจูนอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยขับไปเปลี่ยนกันนะครับ เราไม่ได้เพราะว่ายังไงเรารอเอาให้จูนก่อนนะครับ ยังไงเราก็ยังไม่รีบหวดอยู่แล้วแหละ เราคงให้รู้แรงม้าแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรอีก รถโปรเจกต์มาใหม่อีกแล้วนะครับ น่าจะเป็น R34 Nismo แต่น่าจะทำพันม้า ก็แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าอู่ผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับพอดีคุณนุ่นทำสปาเกตตี้มาให้ครับเขาไม่ให้ลงไปกินที่ไหนเลยให้กินในรถแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปถ่ายอย่างเดียว นี่คุณนุ่นทำมาให้ จากที่บ้านเลยโอ้น่ากินมากครับ สุดยอด กินตลบอบอวนเขากำลัง สไลด์รถไปไหนกันเนี่ยเอาอาร์มสี่ใครนั่นเนี่ย จะไปจูนกันแล้ว ตอนแรกวันนี้พี่อ๋อยเข้ามาดูคันนี้ โปรเจกต์ใหม่ กำลังทำอีกแล้ว
ไม่ มันก็ยกอยู่เมื่อกี้อ๋อ
ไม่ใช่แล้วมันยกปุ๊บปุ๊บเลย
ไม่มึงเอาอะไรปิดหัวเนี่ยเอาใส่หาน็อตใส่ปิดแล้วก็
อารมณ์ลงไง อารมณ์ดันไงว่ามันยกเปล่า
เอาลมมาใส่
ใช่แล้วก็ยกกิ้มแจ๊กแจ๊กแจ๊กลมออกไหม
นี่อะไรมาใหม่อีกแล้วพี่
อันนี้ KSK
แล้วนี่คันนี้เอามาทำอะไรเนี่ยพี่
เปล่านี่ทำลูกค้า
อันนี้โมพันไม้อีกวะเนี่ย
พันไม้เพชรจูนแท้
โอ้ของเพียบ มาอีกแล้วครับ สุดยอด คันไหนเนี่ยพี่
ใส่32
แต่ของพี่เหรอ อ๋อ นี่ของพี่เหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห เราก็นึกว่าของลูกค้า
ไม่รู้นะว่าไอ้อาร์มโดนด้วยหรือเปล่า
ใส่รถตัวเอง
แต่พวกนี้โดนไม่ค่อยบอก
นี่ ส่
เงียบ
งตรงมาเลย เรา ไปจูนต่อ จูนสกาย เดี๋ยวเราเดินเล่นในอู่กัน
ถ่ายรูปเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยตามไป ก็รถใครรถพี่เขานี่เองครับคันนี้ เคยไปถ่ายด้วยกันหูสมัย นานแล้วตั้งแต่ผมถ่ายแรกๆเลยครับคันนี้ ผมก็ว่าสีเขียวดีคุ้นๆ <laughs> ถ่ายนะตอนนั้นไปโอ้หลายคันอยู่ครับ ไปกับอาจารย์วุฒิอะไรด้วย นี่มา overhaul พี่บอก overhaul ไปมาลามไป ลูกก้านแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยตามไปครับเรา อยู่นี่ก่อนเราแวะมานิดนึง ไม่มีใครอยู่แล้วครับพอดี มาอัปเดตหน่อยครับจะหน่อยก็แก๊กก็แก๊กใส่ของไปเพิ่มนี่ใส่ไปแล้ว แล้วเนี่ยไปเอา fitting ที่ไหนมาลองใส่เนี่ย แต่เราไม่ของจริงเราไม่ได้ใส่สีนี้นะอย่าเพิ่งตกใจ เราเน้นเป็น ดำแล้วก็ตัดด้วยเงินนะครับ แต่เราไม่เอาดำเมี่ยมทุกอย่างเพราะว่ามันจะดูเป็นก้อนนิดนึงผมอยากให้มันเนี้ยอย่างเงี้ยมีพวกนี้เป็น detail ที่แบบนะนี่ให้ดูลิ้นนะหล่อวะลิ้นโคตร ลิ้นนี่ เงางามมากครับเคจูน80 มิล อย่างเฟี้ยวเนี่ยเราก็กะบอกว่าอันนี้ไม่ได้พ่นอะไรเงี้ยให้มันแบบ ตัดหน่อยอะไม่ใช่แบบดำเมี่ยมไปหมดเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบเป็นก้อนดำๆคือรถเราสีสว่างจริงตอนแรกว่าอยากจะสีฝาสีเดียวกับรถด้วยนะ แต่ใจผมพอดีได้เล็บมาก็คือฝาอาจจะไม่ใช่ดำสนิทอาจจะดำแบบอ่อนกว่าหน่อยให้มันดูแตกต่างหน่อยนะครับเพราะว่าพอดีเราซื้อไอ้สองตัวเนี้ยมาเป็นสีเงินไปแล้ว เราก็เลย ไม่อยากจะไปเปลี่ยนนะครับก็กะว่าจะเป็นโทนนั้นไปก่อนดีกว่า นี่หน่อยก็เริ่มใส่แล้วตัวนี้ โทโบเราเดี๋ยวก็น่าจะอยู่โซนข้างหลัง คุยกันหน่อยแล้วหน่อยบอกไม่น่าติดหรอกโทโบน่าอยู่โซนนี้ ช่างโอ่งมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมพี่อ๋อบอกเตรียมไปซื้ออะไรแล้วแกะเปิดดูก่อน อ้าวจะหน่อยใส่นี่ไปเพิ่มครับใส่คอมแอร์ไปแล้ว ติดตั้ง คอมแอร์เพิ่มไปแล้วก็นี่ตัวนี้ติดไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้ว แต่ที่เราเอามาก็ใส่ไปเกือบหมดเหลือหม้อลมยังไม่ได้ใส่ เนี่ยค่อยดีครับผมนี่ครับงานที่ Custom Garage ครับ powder coat เขาค่อนข้างบางครับเดี๋ยวเราคุยกันว่าให้เนี่ยเราเสร็จตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ ไปจูนให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยสไลด์รถไปที่ Custom Garage ให้เขารื้อแล้วเขาพ่นชิ้นไหนที่เราอยากจะพ่นดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เราไม่ต้องไปนั่งถอดอะให้ที่นู่นเขาจัดการแล้วก็พ่นอันไหน นั่นก็ให้เขาจัดการเลยนะครับส่วนเบรกเดี๋ยวค่อยไปที่หลัง ก็นี่หน่อยใส่ให้ประมาณนี้ทรงเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวถ้าขึ้นโทโบเนี่ยจะเริ่มแบบ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาพอสมควรแล้ว นี่แล้วก็ใส่รางหัวฉีดของอิจิบัน Engineering ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า รางหัวฉีดอาจจะที่พอคำว่า streetmetal มันจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้เห็นนะ <laughs> มันจะไม่ค่อยเห็น มันจะเห็นคำว่าอิจิบัน Engineering มากกว่านะครับ นี่คำว่าเห็นนะ streetmetal สุดท้ายมันจะอยู่ประมาณนี้ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วนี้ให้ใส่ตรงนี้นะเห็นชัดๆแต่ไม่เป็นไรตัวนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะ K24 มันจะไม่มีลิ้นเดิมมาให้ลิ้นเดิมเป็นลิ้นไฟฟ้าแล้วลิ้นตัว 80 มิลมันเป็นลิ้นสายซึ่งตัวนี้ต้องใช้ตัว TPS นะครับ ต้องใช้ของเดิมแล้วเดี๋ยวน้องแบล็กเนี่ยจัดการหาให้เราเรียบร้อยตอนแรกเราว่าจะไปหาน้องแบล็กที่อู่พี่นินตอนเย็นแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ดูอีกทีว่าจะยังไงเนาะนี่ตัวนี้น้องแบล็กจัดการหาให้เรียบร้อย ลูกพี่บอกว่าให้เข้ามาดูเครื่องก็คือเข้ามาดูเครื่องของ R32 พี่อ๋อนะครับ เมื่อสักครู่เกียร์ HKS ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นของเจ้าสำนักเรานี่เองนะครับ แล้วตัวเครื่องก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ อันนี้ของพี่แอม พี่แอมยังไม่เอาฝาวาล์วมาให้หรือไง นี่โชว์แคม ยังอยู่ท่าเดิมครับของพี่แอมท่าเดิมจากคันที่เราเข้ามา นี่คือถ้าประกบฝาก็เริ่มจะเรียบร้อยแล้วไม่รู้พี่แอมจะเอารถเข้ามาเมื่อไหร่ต้องรอคันโฟวินออกไปครับ ถึงจะมีที่จอด นี่ของลูกพี่ก็ประกบ ฝาบนไปแล้วนะครับ ดูของนะครับ นี่ billet ด้วยนะเป็นไงค่ะเข้ามายังหล่อครับ นี่ดูของท่วมครับคันนี้บอกเลย ของเจ้าสำนัก คันนี้ท่วมจะท่วมกับตอน R34 หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ดูดิ น็อตก็เป็น ARP อะไรหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตอน34นี่ ยังแทบจะไม่ได้นั่งสักเท่าไหร่เลยขายไปแล้วแต่ขายก็ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ ก็หลักๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูจูนเห็นเมื่อกี้นี่ R34 สีน้ำเงินที่ขึ้นสไลด์ไปแล้วก็ไม่รู้คันไหนอีกคันหนึ่งก็คงอาจจะแบบเดี๋ยวตามไปดู ว่ารถที่สำนัก ทำเป็นยังไงบ้างอะไรครับได้แรงม้าอีกสักเท่าไหร่ในวันนี้ พี่เขาก็ครอบครองซูเปอร์คันนี้มานานมากๆแล้วเขาบอกว่าขับมาใช้มา 20 ปี นี่เพิ่งจะเป็นการ overhaul เครื่องครั้งแรกนะครับสำหรับซูเปอร์คันนี้ถือว่าอึดมากครับแล้วก็ถือโอกาสโมไปเลยปอกไปรอยนิดหน่อยเห็นก็ว่าจะขยายลูกนิดนึงด้วยนะครับ พี่เขาน่าจะชอบในซูเปอร์แล้วเขาทำ feel นี้มานานมากนะครับแล้วก็บอกว่าก็ดูจากช่องเราแล้วก็เข้ามาทำที่นี่แล้วก็ได้ดูรถตัวเองว่าไปถึงไหนแล้วนะครับจากช่องเราเนี่ยแหละส่วนใหญ่เจ้าของรถซูเปอร์ก็ ที่เข้ามาทำนี่ก็ดูจากช่องเราทั้งนั้นนะครับ เราแวะมาห้องทำงานของพี่โอ่งพี่โอ่งกลับมาแล้วตกใจแทบตายเมื่อกี้นึกว่าโดนหมาเล่นไปแล้ว <laughs> เราไม่เคยเข้ามาห้องนี้ไง นี่มาเก็บใส่เดี๋ยวเตรียมพวกที่ใส่เกตนะครับพี่โอ่งบอกนี่น่าจะ หน้าแปลน เคของเราละมั้งมันก็น่าจะมีของเราละมีคันเดียวในอู่ พี่อ๋อน่าจะขึ้นแนบหน้าแปลนไว้ให้แล้ว เดี๋ยวน่าจะ ดูอีกทีว่า จบอันนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นของเราต่อวันไหนเดี๋ยวค่อยเข้ามาอีกทีเดี๋ยวเราน่าจะตามเขาไปดูจูนกัน
ดัดทิ้งสะสมไว้นี่ก็ประมาณ2 ปีครับมันจะมีพวกที่ใช้ไม่ได้
อันนี้หมายถึงว่า ก็คือกว่าจะได้แต่ละอันมันก็ต้องมีแบบ
ต้องมีครับ
มีพลาดบ้าง
ครับครับครับ
<laughs> อ๋อ กว่าจะได้แต่ละอันมันก็เลยแบบไม่ใช่เรื่องง่าย
โอกาสพลาดสูง
อ๋อมันมีเพราะว่าในไอการดัดมือเนี่ยเหรอพี่
ครับผมแบบนี่แหละต่อไปนี่แหละ
งานดัดเฮดแบบเป่าไฟแล้วดัดด้วยแบบอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้างทำยากครับอย่างที่พี่โอมบอกโอกาสเสียมันมี มันก็เลยตอนนี้คนทำก็เลยน้อยแล้วก็คือฝีมือพี่โอ่งก็คือพอแต่ละข้อเห็นไหม เขาจะไม่มีแบบรอยเชื่อมมันจะโค้งเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยครับมันก็เลยแบบค่อนข้าง จะยากกว่า แล้วก็โอกาสพลาดมันก็เลยมีแบบนั้นบ้างนะครับแต่ว่านี่ครับพอเสร็จออกมาแล้วรอ สีสวยเลย โอเคก็เดี๋ยวเราตามไปดูจูนกันก่อนดีกว่านะครับฝนมันก็จะมาแล้วด้วยที่อู่ไม่มีคนอยู่แล้วเมื่อกี้ได้คุยกับพี่โอ่งไปบ้างแล้วคือเดี๋ยวเขาจะขึ้นของ200คือ200มันขึ้นเสร็จแล้วแหละแต่เขาแก้ ท่อทางเดินใส่เวสเกตอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปน่าจะเป็นของเราแล้วแหละโอ้ยรถติดเริ่มลุยกันแล้ว ที่เรามาเจอจานกิจสกายแกลอีกแล้วนะครับ คือคันที่กำลังขึ้นจูนอยู่โทโบเดี่ยวอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการร่วมมือระหว่าง สกายแกลเลอรี่กับสำนักพี่อ๋อนะครับ ก็เครื่องพี่อ๋อเป็นคนทำแล้วก็ส่งไปสกายแกลเลอรี่ประกอบอีกทีนะครับ ก็เลยมาแบบมาร่วมจูนกันตอนนี้ แล้วก็มีลำนี้อีกลำนะครับ ที่จะขึ้นจูน แต่คันนี้น่าจะ ไม่ได้เน้นแรงม้าอะไรมากครับ ยัง feel ทรง เดิมๆอยู่ นี่เดี๋ยวเรามาดูสองคันนี้จูน34แก้วครับ <laughs> ไอ้ที่หายากเราเจอตลอดเลยช่วงนี้ คันนี้นี่แหละที่ พี่อ๋อประกอบครับ เมื่อกี้จบไปแล้วครับ670มั้งประมาณก็เป็น R34 ที่ พี่อ๋อประกอบเครื่องให้นะครับก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวคันแรกของ Sky Gallery เมื่อกี้ก็ขับไปกลับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาจูนคัน R34 คันหนึ่งต่อนะครับพอดีน้องเนี่ยเขามาจากสระบุรีเขาก็ติดตามผลงานเราอยู่อยากให้เราถ่ายรูปเหมือนกันนะครับปีเพิ่งซื้อมาต้นปีแล้วก็เอามาให้พี่อ๋อทำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราไม่เคยเห็นคันนี้เพราะว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ว่าคันนี้จอดอยู่ตรงไหนพอตอนขึ้นสไลด์แล้วเรางงครับเดี๋ยวเรามาดู คันนี้จูนกัน ช่วงนี้จะเห็น RB เยอะหน่อยในอู่
เฮ้ยเอาไปติดเครื่องได้เนี่ยเก็บไว้ติดเครื่องได้
คันนี้จบไปเท่าไหร่พี่
เพราะรถกิจเขาช่วยเขาดูแลช่วยเขาดู
เห็นบอกกิจบอกว่าพี่ช่วยดูแลเรื่องเครื่อง
ใช่ บาร์3บาร์4 600กว่าม้า
600 กว่าม้า
มองไม่เยอะ
แล้วคันนี้พี่
คันนี้โบคู่
ทำอะไรไปบ้างคันนี้
เครื่องโตเม่ โบเอเปก
อ๋อแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับคู่มันเล็ก
ใช่โบคู่
เทอร์โบเอเปก ช่วงนี้ RB เยอะแล้วเนี่ยที่อู่เริ่มเยอะแล้วนะ
ไม่มีที่จอดเลย ลูกค้าเร่งยับเลย
<laughs> เครื่องพี่แอบสวยนะเนี่ยหล่อเนี่ย
โอ้ยรอวะ
หล่อเนี่ย
นี่เกียร์ก็มาแล้ว
มาลีครับ
นี่ step เครื่องนี่อะไรบ้างเนี่ยทำไงทำอะไรบ้าง
ก็อันนี้ก็มีเทอร์โบครับเป็นของเอเ c แล้วก็มี เป็นรูปเป็นตัวเม่ฮะคันนี้รูป87มีก้านซิ่งมีอะไรประมาณนี้ฮะคร่าวๆ
ในบ้านก็ไม่ได้
เหี้ยชอบจังเลยเนี่ยออกกล้องเนี่ย
ชอบเฮียอะไรถามบ้างไหมเฮ้ยไอ้เฮียใคร ยุคเก้ายุคเรโทรดีกว่า
ใส่คนมาไปจูน
ใช่เหรอ โดนทุกคลิป เนี่ยตาแบงค์แล้วตาแบงค์ไม่ตัดต่อคลิปที่เจ้าของอู่โดนบ้างอะไม่เคยอะไม่เอาพวกดีกว่าตอนเจ้าของอู่โดนตังซิมอะเอาลงหน่อยดิเอาลงไว้หัวแล้วคนดูเยอะแน่นอน เอาไปลงไปนะเอาลงไว้หัวที่ของอู่แม่งโดนอ่ะ
ไอ้สัตว์ ขวาทำดีๆหน่อย
นั่นแหละลามมากูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โน่นไอ้เหี้ยดูตัวเดียวกูที่เดียวกู
วาง ทำไปวางยันตลอด ว่าคิดถึงกูเปล่าเนี่ย
นี่ขนาดยันยัง1,300 1,400
โอ้ยจริงเหรอ
584สเตจขับเล่น
คุณฉีดR35เอง
อ๋อหัวฉีดแค่ R35
ก็
จบที่584 วันมางองแง
มันมาเสียงเหมือนไม่ใช่สกายไลน์เลย
<laughs> นี่มาแล้วเรียบร้อยจบ ปิดจ็อบอ๋อ
ก็ให้ก็ลองนั่งมือดิ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยแบต หมดเหรอ
ได้ไม่ชาร์จมันเนี่ย
มึงดูแบตเตอรี่ดิสัตว์เดี๋ยวขับไปกูกินข้าวลิงคนเดียว
<laughs> เป็น
เปิดฝาท้ายดิ
เจ้าสำนักกลัวเข้าลิงเนี่ยเหรอ
เปิดฝาท้าย
ใช่ กลัวมากเลยข้าวลิงอ่ะ
<laughs> รถติดด้วยนะ
เปิดฝา
เปิดฝาท้ายพี่เหรอ
ไม่ออก
<laughs> ไม่ได้ยิน
ออกแล้วเหรอ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเจ้าของรถเขา นั่งรถตัวเองกลับไปกับลูกพี่อ๋อ
มันต้องอะไรบังโก้ไว้เปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันซัดพวกแบบแป๊บเลยนะ ปิดไม่ได้หน่อย
เราปิดแล้วพี่เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
ฮะ
ถอดขั้วแล้วไม่ดับนะ
ไม่ได้ถอด ถอดดูเหรอ บทไปสามถอด
ดูพี่กลัวเข้าลิง
ถอดดิ
ดูอ่อนแรง คร่าวๆวันนี้ประมาณนี้นะครับเราได้มาดูคันนี้จูนนะครับแล้วก็คันก่อนหน้าของสกายแก้วคันนี้ก็จบไปที่580ที่มันไปไม่ได้ไกลกว่านี้เพราะว่าหัวฉีดมันแค่หัวฉีดเดิมมา35นะครับพี่อ๋อบอกว่าจริงๆถ้าเพิ่มหัวฉีดก็น่าจะได้แรงม้าไปถึง700-800เลย ก็นี้น้องเขามาไกลเดี๋ยวน่าจะกลับไปที่อู่ก่อนแต่ว่าคงยังไม่ได้เอารถกลับตอนนี้เหมือนไดมันอ่อนแรงครับเพราะเดี๋ยว เช็คกันอีกนิดนึงยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมค่อยเข้าไปที่อู่อีกทีนะครับน่าจะเข้าไปเอาไอ้ตัว TPS ที่น้องแบล็กเตรียมมาให้ไว้ที่อู่พี่นินแล้วก็ รอช่างโอ่งขึ้นแล้วหน้าอาทิตย์หน้าขึ้นแล้วครับ พี่อ๋อบอกหาหน้าแปลนอยู่ตั้งนานที่แท้อยู่ที่ช่างโอ่ง <laughs> อันนั้นของเราเองแหละเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ